นี่ มานี่มานี่
อายุเท่าไหร่
ไอ เราเป็น FC ไหม
ไม่ FC
เคยดูเพจแว้นไหม
เคยครับ
แว้นสระบุรี
ดูอยู่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อ้าวพี่ FC เหรอ
อายุเท่าไหร่แล้ว
เที่ยวไปเดี๋ยว
8ครับ
16ครับ
แปดจริงหรือเปล่า
เอาทำไมออกมาเนี่ย
จริงครับ
ห่วย
แล้วทำไมเนี่ยมันไม่ใช่วัยรุ่นนะเนี่ยขี่จักรยานเนี่ย
อ้าวแต่ว่ากลัวโดนตำรวจจับเลยปั่นจักรยานแทน
เอา เดี๋ยวนี้เขาวัยรุ่นเขา
เห็นจักรยานแล้วพี่
สระบุรีเขาปั่นจักรยานแล้วใช่ไหมทีนี้
ใช่
ไม่รู้แต่ผมปั่นเล่นนะ
เอา ตายแล้วเดี๋ยว
เอาไป
หนีเลยหูไม่รอเลย
พอดีเลยได้คลิปเลยพอดีเอารีวิวหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย
มาถ่ายด้วยผม
เออเอา
อ่ะรีวิวดิ
เกมมารีวิว
เอ้ย
รีวิว
ดิ
ตั้งรถไหนตรงไหนดังบ้างของเรา ตรงไหนแต่งบ้าง
ไม่มีครับ มีแค่นี้ครับ
เฮ้ย เนี่ย เอาจะไปไหน
ไปดิเร็ว เกิดกล้อง กูเกิดกล้องเหมือนกันแหละ
มอเตอร์ไซค์ก็เลิกแล้วปั่นจักรยาน
ใช่ปั่นจักรยานแทน
ไหนๆก็ไหนๆ
ไอ้เบนซ์ไปดิ
ไปช่วยกัน
มารีวิวให้พี่ตำรวจเขาดูหน่อยเนี่ย
ไปดิพี่แมนอ่ะไปเจ้าของจักรยานไปรีวิวครับ
เออ
โอ้ดีแฮนด์
เลิกขับรถแต่งรถซิ่งหันมาใช้จักรยานแทนนี่ครับ
ครับ
พูดไปเลยพูดไปเลยเอ้า
แรงนะพี่คันเนี้ย แรง เคยเห็นนะพี่
แรงล้าดิ
เคยเห็นป่ะแรง
แรงแรงยังไง
อ่ะพี่ไม่เห็นบอกแบบบอกเขาสวยอ่ะ
อ๋อ เอาแล้วแฮนด์ทำไมเป็นแบบนี้
นี่ครับช่างครับช่างอยู่นี่ครับ
เนี่ย ของแต่งใช่ไหมเนี่ย
แฮนด์มันหนักครับ
โอ้โห ไม่ใช่แต่งใช่ไหมเนี่ยมัน
ไม่ครับ
โซ่
จักรยานงานวันเด็กครับ
เสื้ออะไรทำไมไม่หยอดน้ำมัน เอามารถใคร
นู่นครับเจ้าของอยู่
แต่นู่นซ่อมครับ
นู่นทำน่ะก็เคลียร์ดิ
เอา
กูไม่รู้
แล้วต้องเอาเข้าโรงพักแล้วเนี่ย โดนแล้ว
วันนั้นพี่แจกสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
เอา
วันที่ผมเห็นพี่แต่ยืนตากฝนนะ ที่พี่ลงคลิปอ่ะ
มาเดี๋ยวทำให้คลิปให้ เอายาวๆหน่อยเดี๋ยวให้สติ๊กเกอร์ ติดจักรยานไหม
เบนซ์เอาดิขอให้สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ก็สวย
ไปรับ
แวนสระบุรี
เอาอันเดียวพอ
เบนซ์เอาเลย เบนซ์เอาดิ
รีวิวให้พี่ตำรวจเขาดูก่อนเดี๋ยวจะเอาไปลง
แต่พี่เขาไม่สนใจแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปลงแล้วเขากลับบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ดึกแล้ว
แล้วจะให้ผมทำอะไร
เอา
ก็ทำเป็นรับ
เรามีอะไรจุดเด่นของเราอ่ะ
นี่แฮนด์ก็บอกแฮนด์
บอกหน่อยบอกหน่อยไอ้
นี่ครับ นี่อะไรครับ
เดี๋ยว <laughs>
ไม่เหลือเชื่อจริงๆ
ไอชอบใจกันใหญ่เดี๋ยวเขาคงชอบแหละวัยรุ่น ไอที่ว่า เออบอกหน่อยเลิกขับรถซิ่งเดี๋ยวนี้
ยังไม่เลิกครับ
รถเอา
ไม่ได้อะ
ยังขี่รถเดิมเดิมอยู่เลยครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาปราบแว้นนะเองรู้จักไหมเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่า
เออหันมาใช้แบบนี้แทนเอง เอาหน่อยเอาหน่อยเร็ว
และได้พูดยังไงครับ
ชวนเพื่อนเลิกปั่นจักรยานแทนช่วงนี้
ไว้ไม่กล้าพูดเลยจะโดนตีนครับ
เลิกแต่งรถซิ่งให้มาวิ่งให้มาปั่นจักรยานแทน
เออ
ผมก็พูดไปคนเดียวเดี๋ยวโดนตีน
ปั่นจักรยานดันโลนะ
เอาติดนะ
นี่ไงพี่แม่ติดตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมันติดหน่อยดิ
ติด
เอาจิน
ติด
ติดยังไงฮะ
นี่เช็ดก่อนนะเช็ดฝุ่นกันเอองั้นน่ะเช็ดฝุ่นก่อน
เออ
ตรงนู้น
ตรงไหน
นี่
นี่เหรอ
เออโกโปรตัวนี้แพง
เฮ้ยมัน ไม่เท่มันไม่เท่เอาใส่ข้างหลังไหม
ได้อยู่
เอาไปแปะสามล้อบ้านมึงดีกว่า
คนจะเห็นไหมเนี่ยใส่ข้างหลังอ่ะ
โอ้ มันก็อย่างนี้ดิพี่
เอาลายนอนลายนอนเออ
เอ้าปิดแก
เฮ้ แวนสับรี
ไหนเหรอพี่
เฮ้ยเอาหน่อยดิเอาหน่อย
อ๋อไปไหนพี่จะได้ไหมจับใช่ไหมน่ะ
ฮะ
นี่พี่แม่แปะนี่ดีสวยด้วย
เจอสติกเกอร์แวนอ่ะ
เฮ้ยแปะนี้ดีกว่า
เนี่ยไม่กล้าจับเลยเนี่ย
จะ แวนสับรี
ตำรวจเขาไม่จับหรอกเนี่ย
เออจักรยานอะไรมาก
จับนะห้ามมีเคอร์ฟิวอ่ะ
จับดิจะจับอยู่เนี่ย
เฮ้ย
มันดึกแล้วเนี่ย
ยาเนี่ยสติกเกอร์ อันนี้ลูกพี่ไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไม่ใช่
ลูกแพร
ไม่รู้ดิ
อ้าว
ขยะเก็บด้วยนะ ไปกลับที่นี้
อ่ะแค่นี้เหรอ
เอา
เอ้ยสวยอยู่
ไหนเอาชี้หน่อยชี้หน่อยชี้จุดชี้จุด
ผม ไว้พี่ปิดกล้อง
ไม่ได้ปิดเดี๋ยวแล้วยางแต่งไหม
มันดับ
ฮะ
ไอ้ล้อเล็กล้อเล็กอะไรนี่ไม่โดนใช่ไหมปั่นจักรยาน
ไม่ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่โดนอยู่แล้วพี่พอจักรยานไม่ผิด
ทำไมถึงรู้ว่าไม่ผิด
อ้าว
พี่ก็ไม่มั่นใจนะว่าผิดไม่ผิดนะ
ถ้าผิดป่านนี้พี่เอาไปแล้วแหละ
พี่ก็ยกไม่ได้
มันจะเอาอยู่เนี่ยรถใครเนี่ยเขาแจ้งหายไหมเนี่ย เดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนนะ
เออพี่บ้านทะเบียนไม่มีจับเลยเอาเลย
ไป กลับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เอามาเดียว
ไปนั่ง
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอ้าวแล้วกูอ่ะ
แน่
กู
นั่งมันนั่งได้เหรอสามคนอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยซ้อนสามอีกโอ้โห
ไปได้เลยโอ้ไปดิไปดิ
หยอกเล่นหยอกมือเดินคุณสองมาลูก
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะ
ไป